สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลการซื้อขายเหรียญ10 บาทนำมาฝากทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมหรือซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญ10 บาทของรัชกาลที่ 9 นะครับ เนื้อของเหรียญก็จะเป็นโลหะ2สี วันนี้จะมาพูดถึง ข้อมูลการซื้อขายเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542 นะครับ แล้วก็เหรียญ10 บาทพ.ศ. 2543 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์ของวัดอรุณนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระเศียรของรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็น เหรียญที่พระเศียรของรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นพระเศียรเล็กนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ส่วนเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2542 นะครับ ถ้าจัดอันดับ ก็จะอยู่อันดับที่ 4 ของเหรียญผลิตน้อยและก็หายากนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนะครับ ผลิตออกมาอยู่ที่ 1,030,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าผลิต ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอพบเจอครับยังหาได้ กับราคาซื้อขายนะครับ สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็มีราคาซื้อขายกันบ้างนะครับแต่ก็ซื้อขายไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็มีราคาซื้อขาย ตั้งแต่100 บาทนะครับ ราคาแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2543 นะครับ ถ้าจัดอันดับเหรียญ หายากและผลิตน้อยก็จะอยู่ที่อันดับที่ 6 นะครับ อันดับที่ 6 ของเหรียญ หายากและก็ผลิตน้อยนะครับ ส่วนจำนวนการผลิตของเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,666,000 เหรียญนะครับ จำนวนการผลิตก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพบเจอกันนะครับ ยังพบเจอกันเยอะ กับราคาซื้อขายเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็ยังไม่มีใครลงประกาศรับซื้อ แต่ก็มีราคาซื้อขายกันบ้างนะครับ ในกลุ่มนักสะสม ก็ซื้อขายกันไม่แพงนะครับ แต่เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หรือเหรียญ UNC นะครับ ก็มีราคาซื้อขายกันหลักร้อยนะครับ 100 บาท ก็แล้วแต่ตามตกลงราคากันนะครับ ราคาแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ราคาซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานของเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญสภาพสวยๆราคาก็ย่อมสูงนะครับ หากท่านไหนมีนะครับ ก็เก็บสะสมเอาไว้เผื่ออนาคตนะครับ ราคาอาจจะมากกว่านี้นะครับ หากท่านไหนนะครับ อยากสอบถามเกี่ยวกับราคาซื้อขายนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับ หรือจะสอบถามในทางไลน์ก็ได้นะครับ สำหรับเหรียญนะครับ ก็มีหลายๆเหรียญหลายๆพศด้วยกันนะครับ ที่มีราคาซื้อขายกันนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเก็บสะสมเหรียญที่สภาพสวยๆนะครับ เพราะราคาซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานของเหรียญนะครับ ยิ่งสภาพสวยๆนะครับ ราคาก็ย่อมสูงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ